ไปไหม ไปไหมขบวนนี้ไหม อ๋อโอเค
โปรดทราบเป็นข้าไปมาระหว่างชานชาลาที่1หรือยืนชิดขอบชานชาลาที่1มากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากคนรถด้วยครับอีกสักครู่จะเป็นรถด่วนพิเศษหน้าปากอากาศขบวนที่22รับส่งมาจากต้นทางอุบลราชธานีตลอดไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เที่ยวเวลา 15:31 น.เข้าสู่สถานีศรีสะเกษในชานชาลาทาง ที่1ครับโปรดทราบเป็นข้าไปมาระหว่างชานชาลาที่1หรือยืนชิดขอบชานชาลาที่1มากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากรถด้วยครับอีกสักครู่จะเป็นรถด่วนพิเศษหน้าปากอากาศขบวนที่22รับส่งมาจากต้นทางอุบลราชธานีตลอดไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เที่ยวเวลา 15:31 น.เข้าสู่สถานีศรีสะเกษในชานชาลาทางที่1ครับผู้โดยสารท่านใดมีตั๋วโดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน เราใช้การโดยสารได้ที่ชานชาลาทางที่1ครับเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับแต่ในเด็กก็มีของท่านสัมภาระบนขบวนรถหากเข้าความที่นั่งและอาสาของขบวนรถต้องมีการครับที่สถานีศรีสะเกษขอขอบคุณครับ
โปรดทราบ สถานี ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องตามขบวนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและขอบคุณที่ว่า ขอความสบายโปรดความขอบคุณค่ะ Thank you. Please check your belongings before leaving the train. Please evaluate items and
ไปแล้วเด้อ
We look forward to serving you at the train.
ไปไหนครับ โอ้ย
ฟังเสียงสปรินเตอร์รอไปก่อนนะครับ ผมเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวไปดูภายในที่นั่งกันดีกว่าครับท่านผู้ชม อ่างอาบอ่างล้างมือ สวัสดีครับเจอกันแล้วลืมไป <laughs> เดี๋ยวเอาไปข้างในก่อนอุ้ยประตูปิดแรงมาก เปิดยังไงอ่ะ อ๋อ <laughs> ตอนนี้เบอร์60ตรงไหนอ่ะ โอ้นี่ไง57 60อันนี้เลขอะไร59โอเค อ่ะพี่
เอ๊ะทำไมตอนวันที่กูนั่งมันไม่วื้อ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 
นี่ที่อะไรครับ เจอหรือยัง 63ตรงนี้ครับตรงนี้เลยมา โอ้ทำไมไม่ให้ ให้ หลังก็บนนี้บอกไปครับ ให้ไปจ้ะ
นั่งก็ไม่ได้แบกหลังเรา
ไปตรงนี้เด้อ
วันหน้าจะบอกเขามานั่งเป็นแฟนเลยบอ
ได้จ้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเขาเลยเจ้าของที่มา จ้าจ้า จ้าจ้า
แม่เป็นแฟนของพ่อ เขาเป็นของพ่อเหรอ
ของแฟนนะจ๊ะ
ของแฟนบอก แต่ว่าพี่
ครับเขามาก็ค่อยเขาเปลี่ยนเขาเนาะจ้ะ
ให้เขาก็ได้ ให้เขานั่งด้วยกัน
จ้ะ
ให้เขาเอามาให้เช่าเขาไป
ต้องขออภัยนะครับ เสียงเครื่องยนต์จะอื้อนิดหนึ่งนะครับ รถสปรินเตอร์นะครับ ของแท้เลย
จำได้ว่านั่งตอนนั่งมาจาก หัวลำโพงไปลงเหนือ
เออ เหมือนตอนเรานั่งไปจุกเสม็ดตอนนั้นยังต่างความบรรยากาศมันต่างกันเลยอ่ะ
เออมันต่างกันมากเลยตอนนั่งไปหัวหมากมันไม่วื้อวื้อขนาดนี้เลย
แต่ประตูปิดแรงไปหน่อยนะเมื่อกี้เปิดประตูยังไม่เป็น คือไม่ได้นั่งนานอ่ะ <laughs> ถ้าช่วงที่ผมห้องเมื่อกี้ห้องโดยสารเมื่อกี้เปิดประตูไม่เป็นอ่ะ
อ่าฮะพี่ก็เกือบเปิดไม่เป็นเหมือนกันครั้งที่ล่าสุดเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วอ่ะนั่ง ไม่นั่งไปลงหัว
หันแถวบ้านเมนละ